สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มหาทักษา งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ หก ห้า ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขเด่น เก้า สอง เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นมหาทักษาจัดเป็นชุดสองตัว สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ นำเลขเด่นมหาทักษาเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคมีตัวเลขชนกันสามตัว หก เก้า ศูนย์ เทียบชนกับเลขแปดทิศพิชิตความจน ชนกับชุดสองตัว สองศูนย์ สองห้า เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ สอง เจ็ด เก้า เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุดสองตัว หกสอง ห้าเก้า เก้าเก้า ห้าเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ